สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 30 มิถุนายน 2564 นะครับ วันนี้ได้รับพัสดุจากไปรษณีย์ไทยนะครับ น้องชายส่งของกินมาให้ครับ น่าจะเป็นทุเรียนนะครับ เพราะว่าส่องดูแล้ว <laughs> นี่ครับก็จะมาทำการแกะกล่องนะครับ ว่าข้างในเป็นอะไรบ้างครับ ไปรษณีย์บอกว่าถ้าส่งผลไม้จะลดพิเศษนะครับ ทั้งกล่องนี้น้ำหนักก็เยอะอยู่นะครับ แต่ค่าส่ง100กว่าบาทเองครับ ฉะนั้นใช้ไปรษณีย์ไทยก็ดีนะครับ เพราะว่าส่งกลางวันครับ บริษัทอื่นนี่ชอบส่งกลางคืน <laughs> บางทีนอนแล้วมาเรียกรับก็มีนะครับ ชมกันเลยนะครับ
Thank you so much.
ท้ายนี้ก็ขอขอบใจธงชัยหลายๆนะ ที่ส่งมาให้กิน กำลังอยากกินพอดีเองนี่นะ ใจเด้อ สวัสดีครับ